โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตรวจโควิดด้วยชุด Rapid Test กันนะครับ ของยี่ห้อ Standard Q นะครับ ในชุดนะครับจะมีของอยู่ 4 ชิ้นนะ แผ่นตรวจนะครับ น้ำยา ตัวจุกที่ต่อกับน้ำยา ไม้สวอปนะครับ
จุ่มน้ำยาเข้าไป จุ่มสารเหลวเข้าไปในน้ำยานะครับ บีบเพื่อให้มันสารเหลวเข้าไปตัวน้ำยานะครับ บีบรีบมันหน่อยก็ได้ครับ
ปิดจุกก่อนนะครับ 4-5 หยดนะครับ โอเค เรียบร้อย ผมเก็บทิ้งใน คนให้ด้วย เขียนอันตรายขยับ รอลุ้นนะครับ 15 นาที ผ่านไป 15 นาทีนะครับ ปรากฏว่าผลตรวจ ไม่ติดนะครับ จากผลตรวจนะครับ มีขีดเดียวผมไม่เป็นโควิดนะครับ จากการลองใช้ชุด Rapid Test นะครับ ก็เป็นการตรวจไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็แหย่จมูกก็ไม่ได้ทรมานนะครับ แหย่ไปประมาณสัก 2-3 เซนก็ถือว่าใช้ได้ง่ายต่อคนทั่วไปที่จะทำนะครับ ทดลองดูเยี่ยมครับ